สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันที่เกม Captain's Bounty ค่ะ มีทุนมา ห้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยเนาะ เกมนี้มีตัวคูณด้วยนะคะ จะมีคูณหนึ่งคูณสองคูณสามแล้วก็คูณห้านะคะ เราต้องหมุนให้มันแตกติดกันอะเราถึงจะได้แบบเล่นตัวคูณนะ เนี่ยอ่ะคูณสองละ รอบนี้มีแตกไหมอ่ะรอบนี้ไม่แตกก็กลับไปคูณหนึ่งใหม่ เล่นกันอยู่ที่ bet สิบสองบาทนะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันเรื่อง bet อีกทีหนึ่งเนาะ เล่น bet นี้ไปก่อน เผื่อว่ามันจะแตกดี อาจจะไม่ได้แตกเยอะมากเกมนี้ เน้นแตกเรื่อยๆนะคะ ต้องรอลุ้น scatter อีกทีหนึ่งด้วย อาจจะไปแบบว่าแตกหนักที่ scatter นะคะ เฮ้ยคูณห้ามา มาแป๊บเดียว นี่ไง scatter มาแล้ว แต่ต้องมารอดู scatter ค่ะ ว่าเกมจะแตกดีไม่ดีดูกันตรงนี้แหละ ได้มาสิบรอบหมุนฟรีค่ะ แลดูแตกไม่ค่อยเยอะเลยอะเฮ้ย อันนี้โอเคอยู่เลยค่ะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ big win มาด้วย mega win ไป หกร้อยเจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาทนะคะ นึกว่าจะแตกถึงพันนะ แต่ว่านี่ก็เฉียดถึงพันอยู่เหมือนกันนะ เจ็ดร้อยกว่าบาท แปดร้อยนะคะ แต่ในความรู้สึกก็คือยังแตกดีไม่เท่าไหร่ หรือเพราะว่าเราเล่น bet น้อยด้วยก็ไม่รู้นะ ได้มา หนึ่งพันสิบเจ็ด บาทค่ะ โดยรวมนะคะ แตก หนึ่งพัน ก็ถือว่าโอเคแหละ เออ ตอนนี้เครดิตของเรานะจาก ห้าร้อย พันสี่ แล้วก็ขยับขึ้นมานิดนึงพอให้ได้ถอนเนาะ ใครที่อยากจะตามไปตามกันได้กับตันบอนตี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ